น้องขออนุญาตนะคะ อ้าวทำไมไม่ขึ้นเสียงล่ะลูก
ตอนนี้คุณหนอมกำลังอัดอยู่นะคะ
วิดีโอแล้วนะคะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆอ่าสวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ สวัสดีอีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้นะเราจะมาต่อเนื้อหาจากเมื่อวานนะคะ ซึ่งเมื่อวานเราเรียนไปแล้วในบทที่สี่ในหนังสือวรรณคดีลำนำในเรื่องลูกแกะของซาฟิยะใช่ไหมคะ เด็กๆรู้แล้วว่ารูปร่างหน้าตาของซาฟิยะมีลักษณะเป็นอย่างไร ซึ่งเด็กๆสามารถตอบคุณหนอมได้อย่างถูกต้องนะคะว่าซาฟิยะนั้นมีรูปร่างเล็ก ผิวสีน้ำผึ้งใช่ไหมคะ ผิวคล้ำเหมือนสีน้ำผึ้ง ผมยาวสลวยเหมือนกอสาหร่ายทะเล ในตาเป็นประกายสุขใสเหมือนดาวประกายพฤกษ์ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้อาชีพของคุณพ่อของซาฟิยะมีอาชีพเป็นอะไรคะ เด็กๆยังจำได้ไหม
ชาวประม
ชาวประมงครับ
งค่ะ
อ่าเก่งมากเป็นชาวประมงใช่ไหมคะ
ชาวประมงค่ะ
แล้วทีนี้
ชาวประมงค่ะ
อ่าแล้วทีนี้พาหนะที่คุณพ่อของซาฟิยะใช้ในการทำมาหากินคืออะไรลูก คืออะไรคะ
เรือเรือ
อ่าคือเรือกอและถูกต้องค่ะ
ละ
เด็กๆสามารถตอบคำถามตรงนี้คุณหนอมได้นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะเข้าสู่เนื้อหาเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวคุณหนอมจะแชร์สกรีนให้เด็กๆได้ดูนะคะ ในตอนต่อไปว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรนะคะ อ่าเด็กๆฟังนะคะ ถ้าเด็กๆไม่ได้ยิน เด็กๆได้ยินเสียงไหมลูก เด็กๆได้ยินเสียงไหมคะ
หนูได้ยิน
ไม่ได้ยิน ค่ะ
ค่ะ แต่ว่ามันมีเสียงคนอื่นทับอะค่ะ
ตอนนี้ได้ยินเสียงไหมลูก
ครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังกันนั้น
ไม่ได้ยินเอ้ยได้ยินอยู่ได้ยินค่ะ
เรามารู้จักกับคำศัพท์ที่น่าสนใจกันก่อนดีกว่าครับ
มาแล้วครับ
เริ่มจากคำว่า
อ่าดูคำศัพท์นะลูกนะคำศัพท์ลูกแกะของซาฟิยะนะคะ
เหลวไหลหมายถึงการพูดที่ไม่มีสาระ ทุ่ง หมายถึงที่ราบโล่ง
ดูคำศัพท์นะลูก
ตะโกน หมายถึง เรียกด้วยเสียงดัง อาวุธ หมายถึง เครื่องมือที่ใช้ป้องกันตัว เฆี่ยน หมายถึง การตีด้วยหวายหรือไม้เรียว รู้จักกับคำศัพท์ที่น่าสนใจกันแล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะครับ ยิงคำให้ตรงกับความหมาย
อ่า เครื่องมือที่ใช้ป้องกันตัวคืออะไรลูก อะไรคะ อ่าอาวุธถูกต้อง
อาวุธค่ะอาวุธ
การตีด้วยหวายหรือไม้เรียวเคียน
เกียนครับเกียน
อ่า ถูกต้องลูก ที่ราบโล่งคืออะไรคะ
ทุ่งทุ่งค่ะ
อ่าคือทุ่ง ถูกต้องค่ะ คือทุ่งนะคะ การพูดที่ไม่มีสาระคืออะไรลูกอ่า
เหลวไหล ครับเหลวไหล
เหลวไหล ถูกต้องลูก
เหลวไหล
อ่า เรียกด้วยเสียงดัง
เหลวไหล ตะโกนครับ
อ่าตะโกน เก่งมากค่ะ อ่า เก่งมาก ถือว่า ถือว่าเด็กๆเข้าใจ
เล่นเกมสนุกสนุกกันแล้ว เรามาฟังเรื่องลูกแกะของซาฟิยะห์กันต่อดีกว่าครับ วันนี้ที่โรงเรียน คุณครูให้นักเรียนออกมาเล่าเหตุการณ์ที่ประทับใจ ยูซุฟเป็นคนแรกที่ออกไปเล่า
ฟังนะคะ ดูนะ ยูซุฟเล่าเรื่องอะไรนะคะ มีเนื้อหามีข้อสอบด้วยนะลูกนะ
ยูซุฟเล่าเรื่องที่เขาได้ออกเรือไปหาปลากับป้าของเขา ยูซุฟเล่าว่าในท้องทะเลกว้างใหญ่ มีคลื่นลมแรง คลื่นซัดมา เรือกอและของป๊าโคลงเคลงไปมา จนเขาต้องจับกราบเรือไว้แน่น
ครูปิดไมค์
เขาเมาคลื่นจึงอาเจียนซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เขาก็ภูมิใจที่ได้ออกทะเลไปกับป๊า ถ้าไม่ได้ออกไปในทะเลก็ไม่รู้หรอกว่าการเมาคลื่นเป็นอย่างไร ก้องออกไปเล่าเป็นคนถัดไป ก้องเล่าว่าเมื่อวันหยุดเขาและน้องชายออกไปหาปูในป่าแสมท้ายหมู่บ้าน ป่าแสมอยู่ริมคลองเล็กๆ พวกปูจะมาหากินกันในป่า พอน้ำลงพวกปูก็จะฝังตัวอยู่ในโคลน
ลองนี้นี้ลองลบลายทิ้งไปแล้วเข้าใหม่ของป้าคือเป็น
ก้องและน้องชายจับปูแสมได้เป็นจำนวนมาก บางทีปูดำตัวใหญ่ก็หนีบน้องชายจนร้องลั่น ส่วนซาฟิยะห์เล่าเรื่องที่เธอเล่านิทานให้แกะฟัง เพื่อนๆพากันหัวเราะหาว่าเธอเป็นเด็กเลี้ยงแกะ คุณครูจึงบอกว่าเมื่อตอนที่เป็นเด็กก็เล่านิทานให้แมวฟังเหมือนกัน เมื่อกลับถึงบ้าน ซาฟิยะห์ก็พาลูกแกะกับแพะไปกินหญ้าที่ทุ่งหญ้าเชิงเขาเหมือนทุกวัน ลูกแกะน้อยๆของซาฟิยะห์วิ่งเล่นอยู่ใกล้แม่ ก่อนจะเดินมาหาซาฟิยะห์แล้วนอนลงใกล้ๆ อยากฟังนิทานอีกแล้วใช่ไหมเจ้าแกะน้อย วันนี้ฉันจะเล่าเรื่องเด็กเลี้ยงแกะให้ฟังนะ เด็กเลี้ยงแกะ เด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งชอบพูดจาเหลวไหล ปั้นน้ำเป็นตัว วันหนึ่ง เขาพาแกะไปกินหญ้าที่เชิงเขาริมชายทุ่ง เกิดนึกสนุกร้องตะโกนบอกชาวบ้านว่าหมาป่ามากินแกะ ชาวบ้านได้ยินจึงรีบถืออาวุธวิ่งไปช่วย พอไปถึงกลับไม่เจอหมาป่า เห็นแต่เด็กเลี้ยงแกะยืนหัวเราะอยู่ ชาวบ้านจึงเดินกลับไปด้วยความโกรธ มีอยู่วันหนึ่ง ฝูงหมาป่าเกิดมากินฝูงแกะจริงๆ เด็กเลี้ยงแกะร้องขอให้คนช่วย แต่ไม่มีใครยอมช่วยเนื่องจากกลัวถูกหลอกอีก หมาป่าจึงกินแกะของเขาจนหมด เมื่อพ่อแม่ของเด็กรู้ความจริงว่าที่แกะถูกหมาป่ากินจนหมด โดยไม่มีใครช่วย เป็นเพราะลูกของตนชอบปั้นน้ำเป็นตัว จึงเฆี่ยนตีลูกของตน เมื่อเล่าจบ ลูกแกะนอนนิ่งเหมือนตั้งใจฟัง แกะน้อยผงกหัวขึ้น มองตาของซาฟิยะห์เหมือนจะถามว่าจบแล้วหรือ เห็นไหมจ๊ะแกะน้อย คนที่พูดจาเหลวไหล ไม่มีใครเชื่อหรอก แต่ฉันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ ฉันพูดความจริงเสมอ เมื่อดวงตะวันยามเย็นคล้อยลง ซาฟิยะห์ยืนมองฝูงแกะและแพะอย่างมีความสุข ฟังเรื่องลูกแกะของซาฟิยะห์จบกันแล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะครับ เล่นเกมสนุกๆกันแล้ว เรามาฝึกอ่านเรื่องเด็กเลี้ยงแกะพร้อมๆกันนะครับ เด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งชอบพูดจาเหลวไหล ปั้นน้ำเป็นตัว วันหนึ่ง เขาพาแกะไปกินหญ้าที่เชิงเขาริมชายทุ่ง เกิดนึกสนุกร้องตะโกนบอกชาวบ้านว่าหมาป่ามากินแกะ พอไปถึงกลับไม่เจอหมาป่า เห็นแต่เด็กเลี้ยงแกะยืนหัวเราะอยู่ ชาวบ้านจึงเดินกลับไปด้วยความโกรธ มีอยู่วันหนึ่ง ฝูงหมาป่าเกิดมากินฝูงแกะจริงๆ เด็กเลี้ยงแกะร้องขอให้คนช่วย แต่ไม่มีใครยอมช่วยเนื่องจากกลัวถูกหลอกอีก หมาป่าจึงกินแกะของเขาจนหมด โดยไม่มีใครช่วย เป็นเพราะลูกของตนชอบปั้นน้ำเป็นตัว เมื่อพ่อแม่ของเด็กรู้ความจริงว่าที่แกะถูกหมาป่ากินจนหมด จึงเฆี่ยนตีลูกของตน
ร่วมด้วยช่วยคิด
ข้อคิดที่ได้จากเรื่องเด็กเลี้ยงแกะคืออะไร
ห้ามพูดปดค่ะ
เราไม่ควรไปโกหกคนอื่น
ห้ามพูด
ไม่พูด
ตัวอย่างข้อคิดที่ได้จากเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ
โกหกค่ะ
การพูดหลอกลวงคนอื่น
ไม่ควรพูดโกหกหรือผู้เสียหาย
ย่อมไม่ได้รับความเชื่อถือจากใคร และอาจนำผลร้ายมาสู่ตนเองได้
อันนี้เป็นเรื่องเด็กเลี้ยงแกะนะคะ เด็กๆรู้แล้วนะว่าผลเป็นยังไง
คุณครูขา เอแคร์บอกว่า
ผลคนที่ชอบโกหกคนอื่นน่ะ คนที่ชอบโกหกคุณพ่อคุณแม่ ชอบโกหกคนอื่น ชอบโกหกคุณครูนะคะ บางคนก็ไปโกหกคุณพ่อคุณแม่ว่าเข้าเรียนตลอด แต่ทั้งที่ตัวเองไม่ได้เข้าเรียนเลยก็มีนะคะ โกหกคุณครูว่าทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะแต่แบบฝึกหัดไม่ทำอะไรเลย
คุณครูขา
นี่ก็มีนะคะ การเป็นเด็กเลี้ยงแกะนะคะ ไม่ดีนะ เป็นคนที่ชอบโกหกไม่ดีนะคะ ฉะนั้นเลิกพฤติกรรมนี้นะคะ
คุณครูขาเอแคร์บอกว่าเอแคร์ไม่รู้ข้อสอบล่าสุดอันไหนอะค่ะเอแคร์บอก
ถ้ายังโกหกอยู่ อ้าวอย่าเพิ่งพูดเรื่องข้อสอบค่ะ ให้คุณอ๋อมสอบก่อน ให้คุณอ๋อมสอนก่อน อย่าพูดแทรกคุณอ๋อม ให้คุณอ๋อมสอนก่อนนะคะ แล้วค่อยคุย เดี๋ยวคุณอ๋อมจะคุยกับเอแคร์เองนะคะ อ่า ฟังคุณอ๋อมให้เข้าใจก่อนนะคะ ตอนนี้อยู่ในเนื้อหาก่อนนะคะ อ่า อันนั้นนอกรอบนะคะ อ่า เด็กๆคะ อ่า อย่าเป็นเด็กโกหกไม่ดีนะลูก ถ้าเราเป็นเด็กโกหกนั้นนะคะ มันไม่ดี มันเป็นการหลอกลวงคนอื่น ต่อไปก็ไม่มีใครสามารถเชื่อถือเราได้นะคะ ฉะนั้นเด็กๆอย่าโกหกนะคะ อันนี้เป็นเนื้อเรื่องที่ในที่เราเรียนนะคะ ในบทที่สี่เรื่องซาฟิยะ นะคะ ลูกแกะของซาฟิยะนะคะ ทีนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันลูก อ่าและเด็กๆมาดูแบบฝึกหัดอ่าเด็กๆมาดูแบบฝึกหัดนะคะ ข้อที่สามเรายังไม่ได้ทำเรามาดูข้อที่สามกันนะคะ ว่าข้อที่สามเขาถามหาอะไรนะคะ ข้อที่สามเขาถามว่าตอนเย็นเด็กๆในหมู่บ้านของซาฟิยะช่วยครอบครัวทำอะไร หลังจากเลิกเรียนมาซาฟิยะช่วยครอบครัวทำอะไรลูก ทำอะไรคะเด็กๆตอบคุณหนำได้ไหม บัว
เลี้ยงแกะเลี้ยงแพะค่ะ
อ่า
เลี้ยงแกะเลี้ยงแพะครับ
ใช่
ครับ เลี้ยงแกะครับ
อ่าช่วยครอบครัวนั้นไปเลี้ยงแกะต้อนแกะต้อนแพะไปเลี้ยงที่เอ่อเชิงเขาใช่ไหมคะอ่าเขียนลงไปลูก
เลี้ยงแกะเลี้ยงแพะ
อ่าช่วย อ่าช่วยเลี้ยง อ่าช่วยเลี้ยงแกะ กับแพะอ่าช่วยเลี้ยงแกะกับแพะหลังจากเลิกเรียนมาใช่ไหมคะอ่าทีนี้เขาถามต่อไปอีกว่า ถ้านักเรียนอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน นักเรียนคิดว่าจะช่วยครอบครัวทำอะไรบ้าง เด็กๆสามารถทำอะไรได้บ้างคะครอบครัวของเด็กๆเด็กๆสามารถทำอะไรได้
ไปช่วยพ่อกับแม่หาปลาค่ะ ช่วยพ่อกับแม่หาปลาครับ
อ่า อ่าช่วยซักเสื้อผ้าได้ไหมคะ
แล้วก็ช่วย
คุณครู
อ่า
แล้วก็
ค่ะส่วน
ช่วยซักเสื้อผ้าได้ไหม
ไปเลี้ยงแกะ
เลี้ยงไก่
อ่า ซักเสื้อผ้าล้างถ้วยล้างจาน
แล้วก็เอาแกะไปเลี้ยงที่เชิงเขาค่ะ
อ่าใช่อันไหนที่เราช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้เด็กๆเขียนลงไปค่ะ
หนูเลี้ยงน้องและเลี้ยงไก่
จูนตอนนี้เรียนวิชาภาษาไทยหนูไม่ต้องยกวิชาวิทยาศาสตร์มาให้เพื่อนดูลูก เธอเป็นอะไร วันเสาร์คุณอ๋อมก็คิดว่าคุณอ๋อมพูดกับหนู ตลอดแล้วนะ บอกตลอดแล้วนะ แต่ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ล่ะจูน ฮะ เอาแบบฝึกหัดขึ้นมาค่ะ แล้วมานั่งทำแบบฝึกหัดเหมือนเพื่อนเนี่ย ทำไมเพื่อนเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แล้วหนูเป็นอะไร หนูจะเรียกร้องความสนใจเรื่องอะไรอ่าบอกมาสิ อ่าดูนะคะ อ่าเด็กๆตอบ
แล้วค่ะ
อ่าช่วย ช่วยล้างถ้วยล้างชามได้ไหมลูกช่วยล้างถ้วยล้างชามได้ไหมคะอ่าปิดไมค์ค่ะ ปิดไมค์ อ่าช่วยล้างถ้วย อ่าล้างจาน เขียนลงไปลูกอันไหนที่เราช่วยได้นะคะ อ่าถ้าเราอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเด็กๆก็สามารถไปช่วยพ่อแม่เลี้ยงแกะเลี้ยงแพะได้ใช่ไหมคะอันนี้เอาสิ่งที่เราสามารถทำได้ในตอนนี้คือการล้างถ้วยล้างจานกวาดบ้านถูบ้านได้ไหมลูก เด็กๆสามารถกวาดบ้านถูบ้านได้ไหมคะ ได้ไหมคะทำเป็นไหม
ทำเป็น
ช่วยจับปลาได้
อ่
ครับ
ไหมคะ
าทำเป็นใช่ไหมคะ
ทำเป็นค่ะแต่ก่อนหนูทำ
ทำ
อ่า
จับ
เป็น
บ้าน
ปลาได้ไหม
อ่า
ถูพื้นล้างข้าว
คะ
ได้ค่ะได
ล้างถ้วยล้า
้
ทำเป็น
งจาน แต่ก่อนทำทุกอย่างเลยค่ะ
อ่าเลี้ยงน้องได้ไหมลูกเลี้ยงน้องได้ไหมคะ เด็กๆเลี้ยงน้องเป็นไหมช่วยคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงน้องได้ไหมอ่าเลี้ยงน้องอยู่ก็เลี้ยงอ่ะ
ผมเลี้ยงน้องอยู่
หนูก็เลี้ยงน้องเป็น
เลี้ยงน้อง
หนูเลี้ยงน้องไม่
อ่า
หนู
ได้เพราะน้องน้องไม่ชอบขี้หน้าหนู
ของหนูจะ
อ่าซักผ้า
ของหนูจะไปเยี่ยมน้องเฉยๆเพราะว่าแบบว่าเอาไปฝากเอาอันนู้นอันนี้ไปฝากอะค่ะ
อ่า ซักผ้า อ่ากรอกน้ำได้หมดอ่าเด็กๆลงมือทำค่ะ เด็กลงมือทำนะคะ ทีนี้เด็กๆดูข้อที่สี่ซาฟิยะเล่านิทานเรื่องอะไร อ่าเมื่อวานเราคุยไปแล้วซาฟิยะเล่านิทาน
เด็กเลี้ยงแกะค่ะ
อ่ามันจะมีอยู่สองเรื่องนะคะมี
เด็กเลี้ยงแกะ
เด็กเลี้ยง
เรื่อง
ครับ
แกะ
อ่าฟังมันจะมีอยู่สองเรื่องคือเรื่องหมาป่ากับลูกแกะใช่ไหมคะแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเด็กเลี้ยงแกะอ่าเราเอาเรื่องแรกก่อนที่ที่ซาฟิยะเล่าให้ เล่าให้ฟังก็คือเล่านิทานเรื่อง
หมาป่ากับลูก
อ่า เรื่องหมาป่ากับลูกแกะถูกต้องค่ะลูกหมาเรื่องหมาป่าอ่ะปอกคุณน้องจะเขียนป่าหมา
หมาป่ากับลูกแกะ หนูอ่านให้หมาหนูฟังมันก็หลับเลยค่ะ
หมาป่ากับ อ่ากับลูกแกะนะคะหมาป่ากับลูกแกะแล้วทีนี้เขาบอกว่าซาฟิยะเล่านิทานเรื่องอะไรให้ใครฟังหมาป่ากับลูกแกะให้ใครฟังลูก ให้ใครคะ ให้
ลูกแกะค่ะ
อ่าให้ลูกแกะฟัง
แกะกับลูกแพะ
อ่าเขียนลงไปค่ะให้ลูกแกะฟังแล้วทีนี้เขาถามต่อไปอีกเลือกลูก เขาถามต่อไปอีกนะคะเขาถามว่า เขาถามว่าแล้วผู้ฟังเข้าใจเรื่องเล่าหรือไม่ อ่าลูกแกะนี้ฟังแล้วเข้าใจไหมคะที่ซาฟิยะเล่าให้ฟังอ่าลูกแกะเป็นสัตว์
เข้าใจ ค่ะ เข้าใจ ค่ะ
ลูกแกะเป็นสัตว์สามารถฟังภาษามนุษย์ภาษาคนรู้เรื่องไหมรู้เรื่องไหมคะ
ได้อยู่นิดๆค่ะ
อ่าไม่รู้เรื่องค่ะ
ไม่ได้ ค่ะ เพราะว่าสัตว์ไม่เข้าใจที่มนุษย์พูด
อ่าใช่ถูกต้องค่ะ ถูกต้องคือสัตว์ไม่สามารถฟังภาษาคนรู้เรื่องอ่าไม่เข้าใจเขียนลงไปลูก
เอาทำไมมาหนูฟังภาษาหนูรู้เรื่องอะ
อ่าไม่เข้าใจเพราะ สัตว์ ฟัง
สัตว์
ภาษามนุษย์
ไม่สามารถ ฟังมนุษย์ได้และ ไม่สามารถแปลภาษามนุษย์ได้
อ่ารีบทำลูกแล้วรีบทำนะคะ ดูเรื่องนะทีนี้ต่อไปข้อที่ห้า เขียนลำดับเหตุการณ์ของนิทานเรื่องแรกที่ซาฟิยะเล่าและบอกข้อคิดที่ได้อ่ะเรื่องแรกที่ซาฟิยะเล่าก็คือเรื่องหมาป่ากับลูกแกะใช่ไหมคะเหตุการณ์ที่หนึ่งคืออ่าหมาป่า อ่าหมาป่า หมาป่าไปกินน้ำ ไปกินน้ำ ที่ต้นลำธาร ที่ต้นลำธารหมาป่าไปกินน้ำที่ต้นลำธารนะคะ เห็นลูกแกะกินน้ำ ไปเหตุการณ์ที่สอง
คุณครูคะในนิทานเขาบอกว่าเดินทวนน้ำมาไม่ใช่เหรอคะ
อันนั้นน้ำมันจะเดินทวนน้ำได้ยังไงคะ อันนี้เป็นขั้นตอนเหตุการณ์แรกค่ะ หมาป่าไปกินน้ำที่ต้นลำธารค่ะ อันนี้หมาป่าไปกินน้ำที่ต้นลำธารนี่คือเหตุการณ์แรกนะคะ ที่เกิดขึ้นนะ อ่าเหตุการณ์ที่สอง หมาป่า เหตุการณ์ที่สองหมาป่า หมาป่า ด่าว่า หมาป่าบอกด่าว่าหมาป่า หมาป่าว่าปีกาย ปีกายลูกแกะ ลูกแกะด่าว่าตน เอแคร์คะเอแคร์เอแคร์ได้ยินคุณอ๋อมไหมคะ
ได้ยินค่ะ
เอแคยังไม่สอบสองเรื่องนะคะ คือหลักภาษาไทยและก็อ่านจับใจความนะคะ เอแคเข้าไปดูใน
ค่ะ
ไลน์ Official นะคะ มันจะมีลิงก์ข้อสอบที่คุณอ๋อมส่งให้นะคะ อยู่ในบอร์ดแคสต์เข้าใจไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคนะคะ
ค่ะ คุณหนอมคะหนูเขียนไม่พอค่ะ
ต่อด้านล่างลูก ถ้าเขียนไม่พอต่อด้านล่างนะคะ มีบรรทัดด้านล่างอยู่ใช่ไหมคะ
โอเค
โอเคค่ะ ถ้าไม่ทันเวลามันหมดก่อนนะลูก เด็กสามารถ ถ้ามีโทรศัพท์เด็กก็สามารถถ่ายรูปไว้ได้ ถ้าไม่มีโทรศัพท์เด็กก็สามารถอ่า
คุณครูครับ
เด็กก็สามารถเข้าไปดูในช่อง YouTube ของคุณอ๋อมได้ หรือว่าใน ในไทม์ไลน์อ่าในไทม์ไลน์นะคะ
ค่ะ
ในไทม์ไลน์ได้นะ
ค่ะ
ช่องอะไรเหรอครับ
กดติดตามไว้ อะไรนะลูก
ช่องชื่อว่าช่องอะไรเหรอครับ
ช่อง ชื่อคุณอ๋อมนี่แหละลูกธรัญญาแสงพลสาค่ะ
สอนแสงภาษาผมไป search มาแล้วผมเจอ แต่ว่า
หนูไม่เจออะค่ะหนู
ผม search ดูเฉยๆผม
search แล้ว
search แล้วเจอ
อ่า
หนู search แล้วไม่เจออะค่ะ
เออ search ใหม่ลอง search อีกรอบหนึ่งหนูก็กดติดตามไว้ลูกมันจะได้เด้งเข้าหาหนูเวลาสมมติทำงานหนูก็ทำได้เลย ถ้าจด
หนูกดติดตามให้แล้วค่ะ
จดรหัส
แล้วก็กดไลค์ด้วย
เออ ถ้าทำงานไม่ทันนั่นแหละคือช่องที่หนูสามารถทำงานได้
หนูทำเสร็จแล้วค่ะคุณครูคะหนูลืมไป search หาค่ะ หนูหนูเล่นแต่เกมอยู่
นี่บัวเล่นเกมเยอะไปใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม
ไม่ไม่ได้เล่นอยู่แล้วค่ะ
ผมก็เล่นเกมครับ ส่วนหนูก็
ไม่เอา
หนูทำเสร็จแล้วค่ะ
ทำ ส่วนหนูก็มีแต่เคลียร์การบ้าน
ไม่เอาอย่าเล่นเกม ฟัง อย่าเล่นเกมนะลูก
เปิดตู้เย็นมีแต่ของในสมองมีแต่
อืม ดีแล้วทำการบ้าน
คุณครูคะคลิปครูชื่ออะไรนะคะ
ชื่ออะไรคะ บอกเพื่อนหน่อยลูก ฮอตต้า ฮอตต้าเสร็จหรือยังลูก ฮอตต้า
ครูคะคลิปครูชื่ออะไรคะ
ฮอตต้า เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
โอเค มันไม่ใช่คลิปค่ะ มันเป็น YouTube
ยูทูบครูชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อ YouTube เป็นชื่อของคุณคร
เป็นชื่อของคูรูค่ะ
ชื่อว่าอะไรคะ
ทย
อ้าว
ธรัญญาแสงปรึกษาครูก็บอกไปเมื่อกี้
ยังไม่รู้จักเลยเดี๋ยวว่าคุณอ๋อมชื่ออะไรทีเนี้ย
ก็ก็หน้าปกสมุดไงทำไมไม่รู้
ไม่รู้ไปที่ ไปที่ไลน์ส่วนตัว
ก็ดูที่หน้าปกสมุดดีทำไมจะไม่รู้ล่ะ
ไปที่ไลน์ส่วนตัวแล้วก็กดไปที่วิดีโอของครู
หรือไม่ก็เข้าไปใน LINE Official แล้วก็ดูก็ได้
เอา ตั้งใจทำงานตั้งใจทำงานอ่ะฟังทำงานลูกทำงานทำงาน
หนูทำเสร็จแล้วค่ะ
ดีมากเลยลูกอ่าตั้งใจทำงานค่ะลูก อ่านหนังสือด้วยนะลูกนะ เดี๋ยวคุณอ๋อมจะส่งลิงก์ข้อสอบให้นะ ตั้งใจทำงานนะ ตั้งใจอ่านหนังสือด้วย
ส่งวันนี้เหรอคะ
นะคะ
คุณครูคะในคุณครู
ส่งคุณ
ส่งวันนี้เลยเหรอ
บอกว่าแกะไม่เข้าใจภาษามนุษย์ เพราะว่าฟังภาษามนุษย์รู้เรื่องเหรอคะ
ไม่รู้เรื่องคุณอ๋อมเขียนผิดใช่ไหม โอ้ดีมาก ไม่รู้เรื่อง คุณอ๋อมพิมพ์ผิด โอเค thank you ขอบคุณค่ะใบบัว
หนูดูแล้วไงหนูรู้สึกว่าทำไมมันแบบแปลกๆอะค่ะคุณครู
อ่ะเห็นไหม ไม่รู้เรื่อง ลืมเติมคำว่าไม่ใช่ไหมคะ ฟังภาษามนุษย์ไม่รู้เรื่อง อ่าใครยังไม่เสร็จตรงไหน เคลียร์นะลูกรีบทำนะคะ เดี๋ยวงานมันจะค้างนะลูกนะ เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีค่ะ
เห็นแล้ว สนามขอออกได้เลยไหมคะ
ยังค่ะ เสร็จหรือยังล่ะคะ
คุณหนอมคะหนูเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหม
คุณหนอมคะแค่เสร็จแล้วค่ะ
โอเค ถ้าเอแคเสร็จแล้วเอแคไปดูลิงก์สิลูก
ใช่ค่ะ
เอแคเอแคอยู่ใน ไลน์ Official ไหมคะ ถ้าเอแคอยู่ใน ไลน์ Official เอแคลอง
อยู่ค่ะ